สวัสดีค่ะ เส้นทางลิเกของนางเอกสาวดวงเก้าบุตรจำลองเดินทางมาไกลถึงขนาดตั้งคณะเป็นของตัวเองได้ในวันนี้นะคะ นั่นเป็นเพราะว่ามีแรงบันดาลใจสำคัญจากคนในครอบครัวค่ะโดยเฉพาะคุณพ่อนะคะ พ่อเบิ้มบุตรจำลองที่ถือว่าเป็นครูลิเกคนแรกๆของดวงเก้านะคะ และยังทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลทายาทลิเกให้มั่นคง ติดตามจากรายงานลั่นทุ่งกับคุณน้ำอ้อยแจ่มจิตค่ะ
มาฟังกันหน่อย อย่าถอยไปไหน อย่าให้หมดความหมายกันเลยแม่ มาชมกันก่อนอย่ามองว่าแก ฝีมืออย่างแน่ แน่เหนียว
ใจที่รักในศิลปะการแสดงลิเกและกำลังใจจากผู้ชมหน้าเวทีเป็นแรงเคลื่อนสำคัญที่ทำให้อดีตดาวร้ายเบิ้มบุตรลองตั้งใจสร้างคณะลิเกใหม่ให้กับทายาทดวงเก้าจำลอง
ถึง ร่างกาย วัยชรา ยังคง
แม้มีผลงานการแสดงตลอด สี่สิบ ปี สร้างชื่อคู่มากับพงศักดิ์สวนศรี หากสี่เดือนที่รับงานแสดงเอง คือก้าวเริ่มต้นที่สองพ่อลูกศิลปินต้องพิสูจน์โดยเฉพาะฝีมือของชาวคณะที่มีทั้งพระนางเลือดเก่าและสายเลือดใหม่เกือบสิบชีวิต ซึ่งค่ำคืนนี้ร่วมถ่ายทอดบนเวทีของงานปิดทองประจำปีวัดท่าตอ อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลายๆอย่างครับความรู้ที่พ่อแสดงไม่ว่าจะเป็นการร้องการรำหรือว่าคำพูดกิริยาท่าทางอะครับ ก็จำพยายามทำลอกเลียนแบบให้เหมือนทุกอย่างอะครับ
เป็นดาวร้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงแล้วแล้วนายอะครับ
ผมก็เป็นดาวร้ายเหมือนกันครับ
ตั้งแต่ที่รู้จักน้องก็คือครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายอะค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นเอ่อลิเกมาหมดทั้งครอบครัวเลยแล้วก็ได้มีการปลูกฝังสอนน้องตั้งแต่เริ่มต้นนะคะตั้งแต่หัดเล่นลิเกหัดร้องหัดรำจนมาเป็นน้องดวงเก้าทุกวันนี้อะค่ะ
ตั้งแต่รุ่นพ่อเลย
เป็นยังไงบ้างประทับใจตรงไหนสำหรับคุณพ่อแล้วก็ลูก
มีบาท บทบาทแกแสดงออกมา ทุกอย่างแกด้วยด้วยใจจริงแกรักลิเกจริงแล้วก็ทอดมาสู่ลูก ลูกได้ได้ได้ความรู้สึกตรงนี้กับเขาเยอะเขาจริงใจมาก
ถึงจะแก่ก็แก่เพียงกายแต่ว่าหัวใจ ไม่เกี่ยว ถึงหนังจะเหี่ยวถึงเขี้ยวจะหด บ้มยังปลด ความเปลี่ยว
ต้องยกได้เลยค่ะสำหรับเสียงของเบิ้มจำลองนะคะอดีตได้เพราะว่ายังเสียงดีไม่ตกเลยถึงแม้ว่าตอนนี้จะพักการแสดงมา